เฮ้ย โยนแตงกวาลงไปแล้วกับปะนางโผล่มาจริงด้วยอ่ะ กับปะ ชอบเปล่า อ๋อ นี่คือการมอบของขวัญให้กับปะอย่างนั้นหรือ โอเค กับป่านายชอบแตงกวาใช่ไหม ถ้าเราปลูกแตงกวาเยอะๆ เดี๋ยวเราเอามาให้นายใหม่นะ ตะกี้เราโยนแตงกวาลงไปให้กับป่าอันหนึ่ง แล้วกับป่าก็ลุกขึ้นมาแล้วก็แบบจุดๆๆ เราก็เลยโยนลงไปให้อีกอันหนึ่ง แล้วกับป่าก็บอก ให้แล้วนี่ แค่นั้นก็พอแล้วแหละ <laughs> น่ารัก ตายแล้ว มัวแต่มาตกปลาจะไม่จะไปทันงานไหม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ สิบโมงใช่ไหม สิบโมง สิบโมงพาซ่า พาซ่าอยู่ไหน พาซ่าจ๋า wait for me a little bit นี่ไงมาแล้วทุกคนธนามาแล้ว เวลามันจะเดินปะวะ เดินแน่เลย ครั้งนี้ทีมงานจะเป็นอะไรกันนะเนี่ย แต่ยังไงคาเรนก็เข้าร่วมแข่งอยู่แล้ว คาเรนคือน้องคนนี้ใช่ไหม เออ ไม่ได้เจอคาเรนนานเลยอะ คาเรน เราให้องุ่นเธอได้ปะ ไม่ได้ โอ้ในนี้ให้ของขวัญไม่ได้ด้วยอะ จะทำอะไรดีนะ อุ้ยเธอก็เข้าแข่งด้วยเหมือนกันเหรอ แล้วเธอจะทำอะไรล่ะ ฉันน่ะทำได้เกือบทุกอย่างเลยนะ แต่ว่ายิ่งตั้งใจเท่าไหร่อะ อาหารมันก็ยิ่งออกมาอร่อยเท่านั้นแหละ เธอไม่คิดว่างั้นหรอ คุณหมอ อุ๊ย อุ๊ย บ้านนี้เขามีอะไรกับบ้านหัวชมพูวะ เขาบอกว่าคุณหมอเขาบอกว่าเขามา เพราะว่าได้ยินว่าลิเลียก็เข้าแข่งด้วย อ๋อ โอเค น่ารัก นึกว่ามีอะไร นางมาดูแลคนไข้ของนางเฉยๆ <laughs> บอกว่าเผื่อมี emergency อะไรนางจะได้แบบทันท่วงที แม่ แม่ไม่ต้องกังวลขนาดนั้นก็ได้ อย่าฝืนตัวเองล่ะ โอเคเปล่า ลิกนางเป็นห่วงแม่ อืม อ๋อ นางเครียดด้วย นางจะทำอะไรดีนะ ก็อต เนี่ย ฉันน่ะตั้งหน้าตั้งตารอกิจกรรมนี้มากเลยนะ พอเวลาถึงช่วงนี้ของปี ฉันก็แบบรอแทบไม่ไหวตื่นเต้น แซก แซก ฉัน ฉัน ฉันไม่มีแม้แต่ไข่ต้มอะแซก ฉันพูดจริง รันก็ลงแข่งเหรอ พุดเล่มันจะอยู่ในเฮ้ยใคร ใครอะ บอล วีวัน วีวัต อ๋อ โอเค ธีมปีนี้คือ beverage นะคะ คือเครื่องดื่ม พี่ไม่มีอะไรเลยจริงๆ ถึงไม่ได้เตรียมอะไรมา ก็ยังดูได้ คือหนูก็ไม่ได้เตรียมอะไรมาจริงๆอะ ก็มีแต่แบบอะไรก็ไม่รู้เนี่ย หรือจริงๆมันซื้อได้วะ ฉันจะทำอะไรดีนะ ทำอะไรก็เดี๋ยวค่อยเอาไปที่พาซ่าแล้วกัน ตายละ ไม่ อันนี้เหรอ แวน favorite แวน ไม่เอาอันนี้เก็บไว้ก่อน มันคืออะไรก็ไม่รู้เนี่ย ฉันไม่มีอะไร ฉันไม่มีเครื่องมือเลยจริงๆ tutorial ทำอาหารก็ไม่มี ไม่มี มีแต่ชิปปิ้งเนี่ย ยังไม่มีเรื่องทำอาหงทำอาหารเลยเลย เออใช่เนี่ยอยู่ดีๆนางก็เอาของขวัญอะไรมาให้ไม่รู้เทพธิดาเนี่ย มันบอกว่า เราเป็นผู้ชนะนะคะ หลังจากที่ ดูดูมา rigorously นะคะ supervise raffle process raffle process ตอนไหนวะ ก็ได้รับ คุณได้รับเลือกให้เป็นผู้ชนะรางวัลนะคะ แล้วก็ได้อีขวดนั้นมา เนี่ยเนี่ยไอไอแวน favorite อะ เอาน้ำผึ้งได้ป่าวะน้ำผึ้งถือเป็น beverage ป่ะ เฮ้ยมันไม่มีอะไรจริงๆอ่ะ ฉันไม่มีอะไรจะเอาให้พวกเธอจริงๆอ่ะ มีแต่น้ำผึ้งอ่ะ ฉันมีแต่น้ำผึ้ง เอาน้ำผึ้งมาละกัน จะไปซื้อก็ไม่ได้ใช่ไหม เขาปิดร้านกันหมดเนี่ย ปิดกันหมดเลย แถวนี้ก็ไม่มีอะไรให้เก็บ หรือจริงๆเราสามารถซื้อเครื่องครัวได้แล้ว แต่เราไม่รู้วิธีการซื้อหรอ คือเราก็ไม่รู้จริงๆอ่ะ อ้าว ตายหาเลย เฮ้ย บ่ายแล้ว งานเดี๋ยวเพิ่งเริ่ม เออ กลับมาแล้ว โอ้โห ทุกคนที่มี passion ในการทำอาหารเนี่ย ฉันแทบจะลิ้มรสมันได้เลย แกเราไม่รู้จะทำอะไรจริงๆ โอ้ยลิเลีย อาหารของลิเลียมันสุดยอดมาก ไม่เคยได้กินอาหารแบบแบบนี้ที่ไหนมาก่อน เป็นผู้หญิงที่มีความสามารถจริงๆ โอ้ย คนเยอะทำให้ฉันอะตื่นเต้นมากๆเลย สนุกดี ไม่รู้ว่าแม่จะเป็นไรหรือเปล่า แม่ก็ดูตื่นเต้นนะ อ๋อ ตื่นเต้นมากจนแบบห้ามไม่ไหว เฮ้ย ก็ดีแล้วคนป่วย ยากนะที่จะแบบตื่นเต้นมีกำลังวังชาอะไรอย่างเงี้ย ขอเมนูที่แบบเป็นอาหารสุขภาพหน่อยดีที่สุดแหละ จริงแก เรื่องทำอาหารนี่ฉันยังต้อง <laughs> พยายามอีกมากเลยฮะ ทาน่าเอาอาหารมาหรือเปล่า น้ำผึ้งถือเป็นเบเวอเรจไหมคะ เอามาค่ะ อ้าว โอเค แสดงว่าไม่เป็น no งั้นก็เดี๋ยวไปนั่งชมงานเลยนะ อุ้ย เอาเลย เอาเลย โห beverage ว่ะ โอเค ตอนนี้เราจะมาทำการตัดสินกันแล้วนะครับ ถ้าเกิดได้ยินชื่อเรียกชื่อแล้วก็ช่วยเดินขึ้นมาข้างหน้าด้วยนะ เอาล่ะ คนแรกเลย ดุดเล่ <laughs> ดุดเล่ ยำ อร่อย ใช้วัตถุดิบหลากหลาย แล้วก็ผสมผสานมันเข้าด้วยกันอย่างลงตัว สุดยอด ตบมือ ตบมือ นางเปิดร้านอาหารอยู่แล้วนี่ นางก็ต้องทำเก่งเนาะ ต่อไปคือรันค่ะ ลูกสาว กินกิน เอ้ย นี่ก็ยำเหรอ อร่อยเหมือนกัน อืม ใช้นมเพื่อทำให้รสชาติโดยรวมเนี่ยมันอ่อน แต่ว่าก็เป็นรสชาติที่นุ่มลิ้นไม่น้อย เป็นอาหารที่อร่อยไม่ใช่น้อยเลย ต่อไปลิเลียเห็นเขาบอกว่าลิเลียนี่ฝีมือการทำอาหารขั้นเทพ ไหนไปดูกันสิ นี่ก็ยำเหมือนกัน อืม คือมันมันให้ความรู้สึกสดชื่น แล้วก็สะอาดแบบมันสดชื่นอะดีมากเลย น้ำผลไม้ที่รู้สึกสดชื่นละกัน ต่อไปมันน่า มันน่าดูเหมือนเธอจะทำน้ำผักเลยว่ะ นี่ก็ยำ เฮ้ย แล้วอีน้ำขวดสุดท้ายคือแบบ น้ำอะไรวะน่ะ เฮ้ย ใช่จริงด้วยน้ำผัก อืม อันนี้ก็อร่อยเหมือนกัน ระวังตายนะคะ ขวดสุดท้าย สุดท้ายคือคาเรน <laughs> คาเรนนางเลยบ่นไงว่าแบบ อิว <laughs> นี่มัน นี่มันคืออะไรกันเนี่ย ฉัน ฉันอธิบายรสชาติไม่ถูกเลย โอเค กรรมการนะคะ เรียบร้อย ชิมหมดทุกอันแล้ว ต่อไปเป็นการประกาศผู้ชนะ ได้ยินชื่อแล้วช่วยออกมาเรียง เรียง ยืนเรียงกันด้วยนะครับ ผู้ชนะก็คือ ดุดเล่แน่เลยวะ ดุดเล่นั่งดูแบบ เอามันน่าชนะเหรอ เบ้ โอ้โห มีการเปลี่ยนหน้า What อันนี้มันสุดยอดมากจริงๆ ผมขอแสดงความยินดี Bottom of my stomach จากก้นบึ้งของกระเพาะอาหารผมเลย จากก้น จากก้นบึ้งของหัวใจ อันนี้จากก้นบึ้งของของพุงไงของกระเพาะอาหาร สนุกมาก แต่ได้เวลากลับไปทำงานแล้วใช่วันนี้งานการไม่ได้ทำเลยเนี่ย อืมเก็บกันไม่เหลือซากใช่นะ เอ้ยไม่มีขยะนี่หว่าลืม โถเราก็นึกว่ามันเป็นแบบกิจกรรมที่แบบหยอดของกินลงไปในหม้อ ถ้าอย่างนั้นเรายังพอมีหวัง เข้าก่อนเข้าได้ปะเฮ้ยล็อกหมดเลยใจร้ายสุด ไปทะเลก็ได้วะ เอาเฮ้ย พี่แกยังไม่ไปไหนหรอ โอเค ปีหน้ากลับมาใหม่ แล้วคือแบบพี่แกเป็นเป็นอะไรเป็นหิ่งห้อยหรอ เอาแล้วตะกี้ไปเที่ยวไหนมาเนี่ย เราติด เอ้ย หายไปไหนแล้ว หาย อะไรวะ นายเป็นผีอย่างนั้นเหรอ กลับบ้านดีกว่าเรา น่ากลัวทาดากลับบ้านกัน เฮ้ย ตื่นเช้ามาวันนี้มีผู้ชายมาหาถึงบ้านเลยแก ว่าไงทาด้า ว่าไงเกร วันนี้โดนคุณปู่ดุเอาอีกแล้ว แต่ฉันก็ไม่ปล่อยให้แบบรู้สึกให้ตัวเองรู้สึกอารมณ์เสียหรอกนะ จริงๆแล้วก็เริ่มเข้าใจแล้วแหละว่าทำไมคุณปู่ถึงแบบ เข้มงวดกับฉันมากขนาดนี้ สงสัยตอนนี้ฉันคงเริ่มเหมือนเหมือนจะเป็นแบบช่างตีเหล็กเต็มตัวแล้วละมั้ง อะไรอย่างนี้ เออ ก็ดี เติบโตขึ้นแล้วสินะเกรน้อย ทำไมหรอ มีอะไร มีอะไรจะถามหรอ อ๋อ แบบว่าไม่ค่อยเห็นเธอใส่พวกแบบจิวเวลรี่อ่ะ เธอแกคือแบบ เดี๋ยวฉันก็ต้องก้มหยิบผัก เดี๋ยวฉันก็ต้องเอาขวานไปจามไม้ เธอจะให้ฉันใส่อะไรสร้อยเหรอ แหวนเหรอ คือแบบว่าเธอเธอเธอมีมีมีการติดอ่างเล็กน้อย stuttering นะคะ มีการเธอแบบว่าเธอเธอไม่ไม่สนใจของพวกนั้นเลยเหรอ เออ อะไรดี นางบอก have you seen the dirt under my nails เห็นหรือเปล่าว่าในเล็บมี ขี้ดินติดอยู่เนี่ยฮะ I live to be adorned in opulence ไม่ใช้ภาษาแบบว่า คือเราก็ไม่รู้จะจริงๆอ่ะ เราก็อยากจะตอบว่าแบบ แก แกดูเล็บฉัน ทำงานทั้งวัน ทั้งวี่ทั้งวัน อะไรอย่างเงี้ย เอาไงดีอะ แต่นางเคยบอกอยู่ว่านางว่าแบบว่านางแบบเอออยากจะลองทำจิวเวลรี่ดูอะไรอย่างเงี้ย เอาวะ ด้วยความที่เราเป็นคนโลภอะเนาะ ถ้าเราตอบข้อแรก <laughs> ทำไมฉันนิสัยอย่างนี้เนี่ย ขอโทษนะเก แต่ถ้าเราตอบข้อแรกนางก็แบบ อาจจะให้ของเราปะ <laughs> มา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 เป็นคนโลภนะ ใครให้อะไรเอาไว้ก่อน เกิดมาเพื่อ ใส่พวกนี้เลยแหละ โอเค จริงๆสาวๆคนอื่นก็อาจจะพูดนี้เหมือนกัน <laughs> แต่ก็คงจะไม่แปลกเท่าเธอนะ แปลกน้อยกว่านี้หน่อยเหรอโอ้ ฉันไม่ได้ไม่ได้พูดในเชิงที่ไม่ดีนะ พูดพูดจริงพูดจริง ไม่เป็นไรแก เพราะว่า <laughs> จิตใจเราก็ไม่บริสุทธิ์มาตั้งแต่แรกแล้วเหมือนกันกรีนายเราขอโทษนะ เธอโกรธหรือเปล่า ไม่ เธอนั่นแหละโกรธเราหรือเปล่า ทำไมเราเป็นคนแบบนี้วะ ก็ดีแล้ว ฉันมาหาเธอด้วยเหตุผลนี้แหละ เฮ้ย ได้ของจริงด้วย <laughs> ฉันอยากจะให้อันนี้น่ะ หุยนางรีบซวบมาเร็วมากเลยอะ <laughs> มันคือเข็มกลัด ฉันทำเองแหละ คิดว่าน่าจะเหมาะกับเธอ หวังว่าเธอจะชอบนะ หุยหุยนางซวบทาหน้าซวบมาอย่างรวดเร็ว ฉันอะทำจากแบบ scratch นะ ก็คือเริ่มจากแบบศูนย์เลยอะทำเองเลย คุณปู่ก็ไม่รู้ด้วย แต่ยังไงฝีมือคุณปู่ก็ยังดีกว่าอยู่ดี แต่ตอนนี้ฝีมือฉันก็ มันก็พัฒนาขึ้นอะจนกระทั่งทำของง่ายๆอย่างเงี้ยได้แล้ว ก็ก็ถือว่ามีพัฒนาการไงเก แล้วฉันรู้สึกว่ามันออกมาดูดีอะก็เลยเอามาให้เธอแหละ ขอบใจ <laughs> เอ้ย ผู้ชายคนแรกที่เอาของขวัญมาให้ดิฉัน ไหนดูซิ เราไปใส่ได้ปะ เราใส่ได้หรอ ไม่เห็นใส่ได้เลย เราทำอะไรกับมันได้บ้างอะ ทำมาจากเงินเหรอ เธอแกะเองเหรอ อ้าวเหรอ เราเราใส่ไม่ได้เหรอ อ้าวเฮ้ยมีอีก โอ้โห วันนี้ทาน่านี่ popular จริงๆ ป๊อปปูลีมาหานะคะ อรุณสวัสดิ์จ้า ก็คงไม่แปลกเนาะที่ชาวสวนเขาตื่นเช้าๆกันขนาดนี้ อืม แต่รู้อะไรเปล่า ฉันมีเรื่องอยากจะถามทาน่าแหละ ฉันก็เลยมาเยี่ยมทาน่าวันเนี้ย หุยมีอะไรหรอ เธอรู้ใช่เปล่าว่าครอบครัวของฉันน่ะ ที่ร้านมีพวกไก่ พวกแบบสัตว์ เขาเรียกว่าอะไรอะปศุสัตว์เหรอ ไม่รู้จะแปลยังไง อืม อ๋อ ฉันก็เลยสงสัยอะว่าแบบเธอเลี้ยงดูพวกมันยังไง ถ้าเทียบกับเราแล้ว ก็เลยแบบว่าจะมาขอดูหน่อยได้ไหม ช่วยสอนอ่าไม่ใช่สอน ช่วยช่วยช่วยทำให้ดูหน่อยได้ไหมว่าแบบเออปกติดูแลพวกมันยังไงอะ เอาได้ได้ไม่ไม่ได้ไม่ได้ยุ่งอะไรอยู่แล้วเพราะพลีหัวใจม่วงแล้วเหรอวะ ว่าแล้วว่าเธอจะต้องตอบตกลงทาน่า เอาล่ะ ถ้าอย่างนั้นช่วยพาเดินช่วยพาฉันเดินชมฟาร์มหน่อยได้ไหม ได้เลย สหาย อันนี้คือเอ่อโรงวัวของฉันเองป๊อปปุริแต่ว่าฉันยังมีตังค์ไม่พอที่จะซื้อวัวนะ อ๋อ อันนี้คือเอ่อโรงที่ให้วัวกับให้แกะนอนเหรอ อืมอืมเข้าใจแล้ว ส่วนอันนี้ก็เป็นเหมือน เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ ป๊อปปูลีฉันนึกชื่อไม่ออกอ่ะ มันเป็นเหมือนที่เก็บอาหารวัวอีกทีอ่ะ เออ โหย ในฟาร์มเนี่ยมีเรื่องสำคัญหลายเรื่องเลยเนาะ มีแบบของสำคัญที่จะต้องมีอยู่ในฟาร์มอ่ะ เออ อุ๊ย อันนี้เราไก่ นางชอบไก่ นางชอบไก่ น่ารักจังเลย ดูสร้างขึ้นมาได้ดีเลยนะ แล้วก็ข้างในก็มีขนาดกว้างด้วยเหมือนกัน ใช่ ไก่ฉันมีสองตัวแล้วนะ ป๊อปปูลี อืม ฟาร์มใหญ่ขนาดนี้ทำตัวคนเดียวคงจะเหนื่อยมากเลยนะ ฉันคงทำแบบเธอไม่ได้แน่เลยอ่ะ เธอนี่แบบว่าแข็งแรงแล้วก็มี work ethic แบบแบบมุ่งมั่นอะตั้งใจทำงานอะไรอย่างเงี้ย มากกว่าที่ฉันคิดไว้เยอะเลย ประทับใจมาก แต่ก็แปลกนะ มันยิ่งทำให้ฉันอยากรู้จักเธอมากขึ้นกว่าเดิมอีกอะทาน่า เธอจีบเราเหรอป๊อปปูลิ เธอแอบหยอดเราหรือเปล่าป๊อปปูลิ วันนี้ขอบคุณมากเลยนะที่พาชมฟาร์ม สนุกมากเลย แล้วก็ได้เรียนรู้อะไรเยอะแยะเลย แต่ว่าตอนนี้ก็เย็นแล้วอ่ะ งั้นฉันไปก่อนนะ บ๊ายบาย โอ้ นางมาจนเย็นเลยเหรอ โอ้ บ่ายเลย แต่ไม่เป็นไร เราก็ไม่ได้มีแผนจะไปไหน ทำไมมันออกผลไม่พร้อมกันวะ นางแตงกวาเนี่ย เดี๋ยวเอาไปโยนให้ เขาเรียกว่าอะไรนะ ให้กับปะ เดี๋ยวเราจะเอาไปโยนให้กับปะ เราก็ชอบลืมทุกทีเลยอ่ะ คือมันโยนอะไรลงไปก็ได้เหรอ แต่เห็นเขาบอกว่ากับปะมันชอบแตงกวาใช่ปะ แล้วเห็นเขาบอกว่าเกมนี้แต่งงานกับกับปะได้ด้วย ได้เหรอวะ แต่ว่าจริงๆแล้วกับปะอาจจะเป็นแบบเคยเป็นชาวหมู่บ้านมาก่อนอะไรอย่างนี้หรอ แล้วแบบโดนคำสาป <laughs> กลายเป็นกับปะ ฉันก็มโนของฉันไปไกลเนาะ